เล่นเกมด้วยเหรอดี
ทำไมอ่ะ
ข้าชอบการแข่งขัน
ยิงฉุบอ้าวเฮ้ย
แต่ถ้าทั้งสี่คนชนะหมดเลยเลี้ยงไปเลยทั้งโต๊ะ
อ่าโยนเข้าไปในปากเลยทั้ง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่ สวัสดีครับทุกคน สวัสดี ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะฮะ Tana and Everyhis นะครับผม ก็หลังจากที่อยู่บ้านมานานนะครับ โอ้เสียงพัดลมอีกเดี๋ยวเอาพัดลมออกแป๊บหนึ่งการที่อยู่บ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่สั่งอาหารมาทานที่บ้านนะฮะก็จะเป็นทานอาหารนะครับ ของฝีมือเชฟนะครับระดับโลกก็คือคุณแม่นั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้นะครับ ข้างนอกครับผมห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยก็เริ่มเปิดแล้วนะฮะก็เป็นฤกษ์อันดีนะครับผมที่ผมจะได้เนี่ยออกไปทานอาหารนอกบ้านกันบ้างนะครับผมแต่การที่จะออกไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวกันสักนิดนึงนะฮะพกใส่แมสพกเจลไปนะครับผมผมจึงได้ ทำการชักชวนนะฮะ คนทางบ้านเนี่ยออกไปทานอาหารกันเป็นไงดีไหมผมก็ได้ไปชวนนะฮะก็คุณแม่คุณวันใหม่พัดเชบอยชวนทุกคนเลยแม่ไม่ว่าวันใหม่ก็เรียนออนไลน์ พัดก็ออกไปทำงาน ก็เหลือแค่ หน่อเดียวครับผม คุณ คุณ boypakorn ครับ รบกวนขออนุญาตนะฮะออกไปทานอาหารร่วมกันได้ไหมครับโอ้ได้เลยเดี๋ยวข้าจะออกไปทานอาหารด้วยพูดอะไรของข้าเนี่ยฮะนึกว่าล้อเล่นใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเป็นการชวนเดี๋ยวชวนไอ้บอยไปจริงๆว่าเดี๋ยวจะพาไอ้บอยออกไปกินข้าวกันผมจะพาไปกินร้าน เจ๊แดงที่สามย่านซึ่งต้องบอกก่อนว่าร้านเนี่ยเป็นสาขาตำนานนะครับต้องบอกเด็กจุฬาส่วนใหญ่นะครับจะรู้จักร้านนี้กันเป็นอย่างดีว่าเดี๋ยวผมขอไปเตรียมตัวเป่าผมเป่าผมไม่แห้งก่อนนะครับผมไปดูว่าไอ้บอย เสร็จหรือยัง บอย เอ้าเสร็จยัง นี่นั่งทำอะไรอ่ะ
ผมนั่งรอคุณมาสามวันแล้วครับคุณทำอะไรอยู่ในห้องครับ
จะพาไปกินข้าวไง
หิวเหรอ
ใช่สิไป
ไปกินไหนนอกบ้านเหรอ
นอกบ้านดิ
เมื่อกี้ผมได้ยินคุณคุยอยู่บนห้องนะเล็ดลอดมาจากข้างบน
ทำไมอ่ะ
ผมจะบอกให้ว่าถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์มันจะดีขึ้นเนี่ยแต่ว่ายังมีอีกหลายคนไงที่อาจจะยังไม่สามารถพาครอบครัวไปกินข้าวนอกบ้านได้ ข้าจะบอกว่าปัญหาที่แบบว่าเราอาจจะไม่สามารถพาครอบครัวไปทานข้าวได้อย่างมีความสุขเนี่ยมันมีอีกปัญหาหนึ่งเป็นปัญหาเรื่องความเสียวไง
เสียวอะไรอ่ะ
เสียวนี่เสียวอะไรวะ
เสียวฟัน
อ๋อเสียวฟันเหรอรู้เหรอ
รู้ดิขายของเฉยเลยอ่ะ
ขายของก่อนดิ คือข้าจะบอกเลยนะว่าการเสียวฟันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ทรมานแล้วก็กวนใจมากๆเลยนะมันเกิดจากการที่เรียกว่าเคลือบฟันเนี่ยสึกกร่อนหรือว่าอาการเหงือกร่นนั่นเองข้ามีตัวช่วยซึ่งนั่นก็คือ นี่ยาสีฟันช่วยลดอาการเสียวฟันจาก ไซโซเดน
เซนโซได
ยาสีฟันช่วยลดอาการเสียวฟัน หลังจากที่ข้าได้มารู้จักกับยาสีฟันสายโซเดนเซนโซไดข้าก็ไม่เคยเสียวฟันอีกเลยเว้ย
เซนโซได อ่ะจบยัง
ยังขอขายต่ออีกนิดนึงได้ปะ
อ่ะเล่ามา
ยาสีฟัน Sensodyne สูตร Deep Clean เนี่ยนะเขาช่วยลดอาการเสียวฟันได้อย่าง
ชะงัก
เห็นถึงความแตกต่างก่อนใช้ทำให้ข้าเนี่ยนะสามารถกลับมากินอาหารได้อย่างมีความสุขเหมือนเดิมเว้ยแถมสูตรนี้นะบอกเลยว่ายังดูแลสุขภาพช่องปากด้วยทำให้ช่องปากของเราเนี่ยรู้สึกสะอาดแล้วก็ลมหายใจหอมสดชื่นสดชื่น
แล้วเนี่ยแกแปรงยัง
ข้าตื่นมาทุกเช้าข้าแปรงทุกเช้าเว้ยแต่ว่าเมื่อกี้ข้าเพิ่งกินมะม่วงจิ้มครับเปะไปดมปะ
ไม่เป็นไร
เอาหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไปไปรีบไปแปรงหิวแล้วไปไปเร็ว
ให้แปรงฟันต้องตามมาดูด้วยเหรอ
อยากเห็นไง
อยากเห็นเหรอ
เออ
อยากเห็นการแปรงฟันระดับเทพเหรออ่า
ใช่
สวยงามสีสันสวยงามน่าใช้ แปรงเลยนะ
แปรงเลย
ขอให้หน่อยครับ ฟันสะอาดช่องปากสะอาดรู้สึกว่าลมหายใจก็หอมสดชื่นยาสีฟัน Sensodyne สูตร Deep Clean ข้าใช้เป็นประจำทุกวันอย่างต่อเนื่องวันละสองครั้งช่วยลดอาการเสียวฟันได้อย่าง ชะงัก
เอาไป
ไปไหนวะ
กินข้าวไงเจ๊แดงไงร้านของบ้านเราไงต้องไปกินสิไปเร็ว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 
เอาไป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 
อ่าฮะตอนนี้นะฮะเราสองคนนะครับได้มาถึงแล้วนะฮะที่เจ๊แดงสามย่านเลยนะครับผม
ถูกต้อง
ทีแรกบอกว่าจะมาสองคนแต่พอดีวันนี้แม่กับน้องว่างพอดี
ครับ
อยู่ข้างหลังร้าน
เดี๋ยวชวนมากินด้วยป่ะ
เดี๋ยวจะมากินด้วย
เอาชวนมากินด้วยนี่เริ่มใจร้อนแล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้คือแปรงฟันเตรียมตัวจากบ้านด้วย
ทำไมอ่ะ
Sensodyne มาแล้วตอนนี้คือกินอะไรก็ได้เต็มที่ของร้านเจ๊แดงไม่มีการเสียวฟันแน่นอน
ใช่มาสั่งเลยนี่เมนู
อะไรบ้าง อ้าวนี่ ต้องเริ่มจากนี่ก่อนเลยเพราะตอนนี้ทำไม
นี่ฮะทุกคนร้านเจ๊แดงเนี่ยเขามีแคมเปญร่วมกับ Sensodyne ด้วยครับผมจัดจ้านเต็มรสยำไก่ทอดฟินไปกับเพื่อนด้วยเซนโซเดนเซนโซได
ขายของหน่อย สายโซเดน โซได
อ่า มีทั้งหมดสามเมนู
อ่ะ
ที่สั่งแล้วจะแถม sampling
มีอะไรบ้าง
มีหนึ่งคือยำไก่ทอด
อ่ะ
สองคือคอหมูย่าง
ไอ
สามคือ ตำข้าวโพดไข่เค็ม sampling คือตัวนี้ฮะนี่
อ๋อ ขนาดสิบแปดกรัมแต่ใช้ใช้ได้นานอยู่นะ
นะฮะ ตอนนี้เราจะกินอะไรบ้างงั้นผมขอสั่งสามเมนูที่แถมก่อนเลยแล้วกัน
ได้
เท่านี้เนาะ
สั่งเลย
สั่งเลย
แล้ววันนี้กินอย่างเดียวเหรอ
ยังไม่บอก
ยังไม่บอกเหรอ
ยังไม่บอก อ่ะสั่งเลยจ้าในหนึ่งบิลก็รับไปเลยครับหนึ่งชิ้นนะครับส่วนตอนนี้เราก็รออาหารมาก่อนนะครับรอสักครู่หนึ่ง
โอเค มา
มาแล้วนะฮะ
ส้มตำรสชาติเปรี้ยวเสียวเข็ดฟัน
ครบทุกอย่างนะฮะก็สามอย่างนี้นะฮะถ้าสั่งที่นี่ร้านเจ๊แดงสามย่านเนี่ย
อืม
เฉพาะสาขานี้นะ
อืม
รับเลยครับ sampling
เฉพาะสาขาที่สามย่านเท่านั้นเผ็ดป่ะเผ็ดป่ะ
อะไรอ่ะ เผ็ด
กินน้ำเย็นเนี่ยแต่ก่อนเวลากินน้ำเย็นเนี่ยจะต้องเนี่ยแทงหลอดเข้าอย่างเงี้ยหน่องเนี่ยเข้าอย่างเงี้ยเข้าอย่างเงี้ย เพื่อให้ไม่โดนฟันไงแทงเข้ากระพุ้งแก้มเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วไงสดโฮกสดโฮก
ไปไม่ได้
ใช้เซนโซดาสดโฮก เย็นแค่ไหนก็ไม่เสียวฟันนะจ๊ะส้มตำที่นี่แบบว่ารสชาติแซ่บมาก
อ่า ลืมบอกไป
อืม
เดี๋ยวพอกินเสร็จอ่ะ
อืม
ถ้ามีเกมให้เล่น ไม่กินเฉยๆไม่ได้ต้องมีเกมให้เล่น
เป็นเกมด้วยเหรอ
อืม
ดี
ทำไมอ่ะ
ข้าชอบการแข่งขัน
ถ้าแพ้มีบทลงโทษ
เหรอมาดิ
โอเคมาเกมแรกคือ
กติกาว่าอะไร
เป็นการเป่ายิงฉุบ
เออ
แต่ไม่ใช่เป่ากันเองนะ
เอาไปฉุบแล้วเหรอเอาเหรอ
ไม่แข่งกันเองเราจะไปแข่งกับ
ลูกค้าลูกค้า
ลูกลูกค้าในร้านครับผมฉุบทั้งหมดสามครั้งต้องชนะให้ทั้งหมดสามครั้งรวดใครถึงสองก่อนชนะ
ต้องแล้วทีเดียวทีเดียวไปเลย
เอาทีเดียวเลยเหรอจบเลยเหรอแล้วแล้วถ้าเกิดว่าใครไม่เริ่มแกไปเริ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบ
อ้าวบทลงโทษคือใครแพ้กินเย็น
กินเย็น
เอาเลยปะล่ะ
เอาเลย
เราไปเราไปนี่นี่ไปลูกค้าที่เขายืนรอนะถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนที่
เขาถ่ายอยู่
ทำให้เราสามารถ
แพ้ถ้าเราแพ้
แพ้ได้เรามี sampling จาก
อ่าอ่าถูกต้อง
Sensodyne มอบให้ นี่เริ่มจากคนที่ถ่ายวิดีโอเราอยู่นี่แหละไป
ได้ขออนุญาตครับ
โทษฐานที่ถ่ายวิดีโอเราเมื่อกี้
ถ่ายวิดีโอเราเราขอถ่ายคืน
เรามีเกมมาเล่นด้วยครับเกมง่ายๆมากๆเลยก็คือเป่ายิงฉุบ
เป่ายิงฉุบครับ
ตอบกับใครคะ
เป่ากับคุณหน่องถ้าเกิดว่าคุณสามารถชนะคุณหน่องได้ไปเลยนี่
ผม
โอเคได้ค่ะ
สายโซเดนเซนโซได
ลองพูดสิ
ลองพูดสิสายโซเดนเซนโซได
เยี่ยม
เยี่ยมมากไปฉุบ
โอเคมาพร้อม
ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยังยิงยังปากยิงฉุบ
อ่าหนึ่งหนึ่งต่อฮะยิงยังกระเป๋ายิงฉุบ
หนึ่งมีหนึ่งนะ ยังยิงยังปากกระเป๋ายิงฉุบ
ยิงฉุบ
ฉุบ
อ่าแพ้
อย่างนี้คือผมแพ้อ่ะแพ้ผมมอบอันนี้ใช่มอบให้ครับ Sensodyne ครับผมเอาไปลองใช้ครับไม่เสียวฟันครับผม
ยินดีด้วยครับเตรียมตัวหนึ่งเป่ายิงฉุบยิงฉุบหนึ่งยิงฉุบสองยิงฉุบอ้าวเฮ้ย
หนึ่ง สอง
ชนะครับผมชนะแต่ก็มอบให้ ขอบคุณนะครับ
ทำไมเกมจบเร็วอย่างเงี้ย
เทพเจ้าแห่งการเป่ายิงฉุบ
เอาเป็นว่าเกมนี้ผมแพ้ไป
บทลงโทษคืออะไรครับคุณหน่อง
กินน้ำแข็งอมเอาไว้จนมันละลายให้หมด
ได้ กินน้ำแข็งทั้งหมด สิบช้อน อมไว้จนกว่าละลายห้ามเคี้ยวเริ่มช้อนที่หนึ่ง
นี่
อมไว้ครับจนกว่าละลาย
One hour later.
เป็นไงเป็นไง
เย็นทั้งปากทรมาน
เย็นทั้งลิ้นเย็นทั้งกระพุ้งแก้มแต่เสียวฟันไหม
ฟันเย็นแต่ไม่เสียว
ฟันเย็นแต่ไม่เสียวเพราะเราใช้
แต่ไม่เสียว เป็นโบได
<laughs> เกมที่สองเนี่ย
ทำไม
อยากแก้มือปะล่ะ
เอาไปปังชุบอีกทีหนึ่ง
เออเอาปะล่ะ
เอาสิเอาสิ
แล้ว รอบนี้บทลงโทษคืออะไร
กินพริกไง
ไหนยังไงวะ
เดี๋ยวหาพริกก่อน มาแล้วฮะเท่านี้
กินพริกเท่านี้เหรอ
โยนเข้าไปในปากเลยทั้ง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ให้เริ่มก่อนเลยไปสวัสดีครับ เช็คบิลอยู่แล้วครับ
ก่อนที่จะไป
มาเล่นเกมกับเราก่อนถ้าคุณสามารถไปยิงฉุบ ชนะพวกเรา ได้ทั้งสองคน
เราจะเลี้ยง
ฟรี
เพียงแค่เป้าเดียวนั้นถ้าเกิดคุณชนะผมคุณ
ได้รับไปเลย SENSODYNE แต่ถ้าทั้งสี่คนชนะหมดเลยเลี้ยงไปเลยทั้งโต๊ะอ่า
รับไปเลย อ่าโอเคมาพร้อม
เอามาเตรียมตัว
ยางยิงยางปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่าหนึ่งหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะเออ
หนึ่งอ่า อ่า ปากกระเป๋ายิงชุบ
อ่า
แพ้
ได้ไปก่อนอ่ะเอาไปก่อนได้หนึ่งหลอดชนะไป
อ่าสะสมตอนนี้คุณมีสองแต้ม
แกลุก แกลุกต่อไปอันนี้เป็น mission นอกนะ mission ในเรายังแข่งกันอยู่นะ
ใช่
สองนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าฉันชนะเธออีกแค่เป้าเดียวเธอจะอดกินฟรีในมื้อนี้เออ
ยิงชุบ
อ่ะเธอแพ้แต่ฉันให้ Sensodyne เธอ แต่ว่าในฐานะที่เธอมาร่วมสนุกพวกเราเดี๋ยวฉันจะเป็นคนเลี้ยงมื้อนี้พวกเธอเองอ่า
ใช่ ขอบคุณครับอันนี้มีอีกอันหนึ่งอ่ะ
ขอบคุณนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จับ
ทำไมแพ้อีกแล้ววะ
กติกาว่าไงนะ
ถ้าเกิดว่าแพ้กินพริกสดๆหนึ่งเม็ด
ช่วยกอเทปไปเดี๋ยวครับว่าเมื่อกี้คุณหน่องพูดว่าไง
กินพริกไงโยนเข้าไปในปากเลยทั้ง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ใช่
ไป อืมเคี้ยวจังเคี้ยวจังเสียวฟันไหมเสียวฟันไหม
ไม่หรอกมันเพราะเราใช้
ใจโชเดน
เดนโดเดน เดนโด
โช เดนเห็นไหม
โอเคมา ต่อห้าเกมสุดท้าย
เกมนั้นก็คือเกมโยนขวดน้ำให้ตั้งคุณเอาอะไรมาคุณเตรียมอะไรมาคุณบอกสิและอันนี้คือตะปิงลิง
ตะลิงปิง
เอามาเอาเลยปะล่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปที่ตรงนู้นกันเดี๋ยวย้ายไปตรงนู้นก่อนเดี๋ยวไปบอกกดตรงนู้น
โอเค
จะได้เห็นภาพทีเดียวเลย
เอาไปย้ายเลยครับ
ไปครับ
ชื่อเกมอะไรคุณใหม่
โยนขวดมหาโหด
อ๋อโอเคโยนกฎหมายโหดนะฮะ
โยนโยนขวดมาโอ้โห
กฎก็คือ
กติกาก็คือถ้าเกิดว่าใครตั้งขวดได้ก็จะผลัก
สมมติว่าปุ๊บผมตั้งได้ปุ๊บผมผลักมานี่หนึ่งอัน
อ่าก็จะผลักตะลิงปิง
ปุ๊บผมไปโยนต่อคือโยนไปเรื่อยๆนะโยนไปเรื่อยๆเลย
จนกว่าตะลิงปิงจะถึงอีกฝั่งหนึ่งอ่าถ้าเกิดว่าตะลิงปิงถึงฝั่งตรงข้ามได้คนนั้นก็ชนะไป
ใช่ ใช่คนแพ้กินถ้วยนี้ทั้งคำเลยกึบเข้าไปเลยแล้วกัด
อ่า ทุกคนมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ก็คือวันใหม่ใช้ตัววันใหม่มาช่วยได้ทั้งหมดสามสิบวิหนึ่งสองสามไป วันใหม่ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเร็ว
ไป ไป
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
เอาไป
อีกทีนึง
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่ามือประกันดิ
ไม่ได้กันไม่ได้กันเฮ้ย
เอ้
ไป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 
ย จบแล้วจบแล้วผู้ชนะนะฮะคือผมนั่นเอง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ได้ในเมื่อผมแพ้ถึงแม้ว่าตะลิงปิงนี่มันจะเปรี้ยวแค่ไหนแต่ผมก็ไม่กลัวเพราะว่าผมใช้ทรายโซเดน
เซนโซดา
เย้ อืม อืม โอ้
เต็มยัง
เต็มแล้ว
โอ้
ถ้าเต็มแล้วเอาเข้าไป แล้วจงกัด เปรี้ยวไหม
อืม อืม
มันเปรี้ยวไหม
อืม เออ
<laughs> ล่วงไปแล้วครับป้าเดี๋ยวเราไปนั่ง กันที่โต๊ะ เป็นไงบ้างได้ออกมาทานอาหารนอกบ้านครั้งแรกเนี่ยในรอบหลายเดือนเลย
บอกเลยมีความสุข มีความสุขนะเพราะว่าการที่เราได้ออกมาทานอาหารนอกบ้านกับครอบครัวของเราแค่นี้ก็สุขแล้วสุขด้วยสนุกด้วย
อ่าใช่ต้องขอบคุณนะฮะทางไซโซเดนเซนโซไดนะฮะที่ช่วยให้การทานอาหารของของเราเนี่ย
เซนโซได ฮะ
มีความสุขมากขึ้นอีกกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเฮ้ยหนุนจะเสียวหนุนจะเสียวสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการเสียวฟันเสียวแค่นิดหน่อยเออไม่เป็นไรหรอกปล่อยไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวมันก็คงหายเองแต่ผมบอกเลยนะฮะว่าคิดผิดเพราะว่าอะไรเราลองมาถามผู้เชี่ยวชาญกันดีกว่า
อ่า อืม ครับ ครับการใช้ยาสีฟันลดอาการเสียวฟันเราควรจะเริ่มใช้ เมื่อไหร่ครับ
แล้วมาถามกลับทำไมข้าเป็นคนถามแกผู้เชี่ยวชาญไป
อ๋อ ข้าไม่ได้ถามแกเหมือนกันแต่ข้าแค่เกริ่นเฉย
อ๋อควรใช้เมื่อไหร่ครับแล้วก็จะพูดต่ออ่ะขอโทษครับไปเลยครับ
ๆถูกต้อง เราจะเราควรจะเริ่มใช้ยาสีฟันลดอาการเสียวฟันเนี่ยเมื่อเริ่มมีอาการที่เรารู้สึกว่าพอเราเริ่มทานอะไรที่เป็นของร้อนของเย็นของเปรี้ยวของเผ็ดเนี่ยพอทานเข้าไปเนี่ยแล้วเริ่มมีอาการเจ็บๆแปลบๆแค่แค่เริ่มต้นนี้ก็ต้องเริ่มใช้แล้วนะไม่ใช่ว่ารอให้เป็นมากๆเราค่อยมาใช้
อืม อืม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  อืม
การที่เราใช้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยมันจะทำให้ ยาสีฟันเนี่ยสามารถช่วยลดอาการเสียวฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเราต้องใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันด้วยอย่างของข้านี่เมื่อกี้ข้าบอกแล้วข้าใช้วันละกี่ครั้ง
อ๋อ อืม สองครั้งสองครั้ง
สองร้อยครั้ง
เฮ้ย
ใช่ เนี่ยเด็กแป๊บนึงข้าก็ไปแปรงใหม่แล้วข้าใช้วันละสองร้อยครั้ง
<laughs>
<laughs> คือจำผิดหรือเปล่าเพราะ
เอาบอกมันใหม่ด้วยสอนสอน
การแปรงฟันที่ถูกต้องเราต้องแปรงวันละสองร้อยทีเข้าใจไหม ฮะไอ้บ้าหรอกแปรงวันละสองครั้งก็พอแล้ว
อ่าอ่า
เช้าแล้วก็ก่อนนอนแต่ว่า
หรือว่าหลังอาหาร
หลังอาหารด้วยก็อ่าถ้าจริงถ้าเกิดมีเพิ่มหลังอาหารไปด้วยก็ดีนะเหมือนได้ได้ได้ใช้เรื่อยๆนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องใช้อย่างต่อเนื่องอ่ะแล้ววันนี้นะครับเราก็มีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะครับที่
อ่า ก็จะเป็นการดีใช่
Tops นั่นเองนะครับผมง่ายๆครับแค่ซื้อสินค้า Sensodyne ครับที่ Tops Market นะฮะจะเป็น Sensodyne สูตรใดก็ได้ขนาดไหนก็ได้ครับครบสามร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับผมรับไปเลยครับผม Sensodyne tumbler หนึ่งชิ้นครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้ถึงวันที่สิบเอ็ดมกราคมปีหน้า
อืม อ่าหรือหรือถ้าเกิดว่า
หรือหรือหรือ
ใครไม่สะดวกไปซื้อที่ห้างเนี่ย
อืม
สามารถซื้อออนไลน์ได้
ยังไง
เพียงแค่สแกน คิว อาร์ code นะฮะนี่เป็นโค้ดนี้นะฮะผมขึ้นมาตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็ใส่โค้ดนะครับใส่โค้ดใส่โค้ดนี้เลย
อืม
S T I E T A E H หนึ่ง ก็จะได้รับอะไรนะฮะส่วนลด สามสิบบาท ส่งถึงบ้านเลย
ส่งถึงบ้านเลย
ใช่ ส่งถึงบ้านเลย
อ่า และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือโค้ดนี้ครับนะฮะจะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ครับผมจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมก็คือสิ้นปีนี้
อ่า
ยาวๆกันไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะฮะไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสินค้า SENSODYNE กันได้
เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะทั้งทางช่องของ YouTube นะฮะแล้วก็ทาง Facebook นะครับผม
ขอบคุณเจ๊แดงด้วยนะฮะขอบคุณเจ๊แดง
เอ้าเอ้า คุณป้า
เจ๊แดงขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี่พี่บอยนี่พี่บอยเออใช่เรียกคุณป้าไงเขาเรียกน้องสาวเรียกเรียกน้องแดงน้องแดง
น้องแดง น้องแดงส้มตำอร่อยมากเลยนะจ๊ะ หน้าเด็กลงไหมจ๊ะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน Sensodyne เขาไม่ได้ใช้แล้วหน้าเด็ก Sensodyne ก็ใช้แล้วแบบว่าไม่ไม่เสียวฟันอ๋อพอพอไม่เสียวฟันก็ไม่ต้องซีดไงไม่ต้องซีดริ้วริ้วรอยไม่ขึ้น
อ๋อ
ฝากเจ๊แดงสามย่านด้วยนะฮะทั้งที่สาขานี้นะฮะแล้วก็สาขาอื่นตอนนี้ทั่วกรุงเทพเลยเรามีประมาณเกือบสิบสาขาแล้ว
ค่ะครับผม ใช่โอ้ ใช่แล้วเดี๋ยวจะมีเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆด้วย
ครับผมก็ใครสนใจอยากกินคอหมูย่างชั้นเทพคอหมูย่างข้าวคั่ว
นะครับผม
original ต้องเจ๊แดงสามย่านครับผม
ครับผมอ่าบ๊ายบาย
Bye see you
ฮัลโหลบ๊ายบายฮัลโหล
ปั๊บปั๊บ